ที่เคารพครับผมเทอดชาติ ชัยพงษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เชียงรายเขต5พรรคเพื่อไทยครับ ผมเสนอญัตติด่วนเรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ศึกษาและแก้ไขปัญหาการครอบครองและถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินสปก.และที่ดินเขตทับซ้อนกับที่ป่าสงวนแห่งชาติของประชาชน พร้อมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทย จากการลงพื้นที่ ตอนที่ได้ไปหาเสียงและจากการลงพื้นที่และฟังปัญหา ที่ได้พบกับพี่น้องประชาชน ก็จะได้ รับฟังปัญหาและได้ยินเสียงร้องจากประชาชนเรื่องปัญหาของที่ดินที่อยู่อาศัยและที่ทำกินมากมาย ประเด็นสำคัญที่จับสาระได้ก็คือพื้นที่ที่ทำกินตรงนี้เป็นที่สปก.แต่ยังไม่สามารถที่จะมีกรรมสิทธิ์ได้เนื่องจากว่าสปก.ขอคืนที่ดินนะครับที่ดินให้เป็นสปก.อันนี้ก็ยังสับสนกันอยู่ รวมกับพื้นที่ที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติในการเขตขีดเส้นทับซ้อนของป่าไม้ ทำให้ประชาชน บางส่วนนั้นไม่ได้รับสิทธิ์ขณะที่พื้นที่ใกล้เคียงกันนั้นได้รับสิทธิ์แต่อีกคนหนึ่งไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากว่าการขีดสีตีเส้นด้วยสีเมจิก ในรัฐบาลชุดก่อนนั้นจะทำให้ประชาชนนั้นเสียโอกาส ผมก็ทราบว่ามีกรรมาธิการชุดก่อนได้ศึกษาเรื่องนี้ และก็ทราบว่ามีความพยายามที่จะทำมาในทุกยุคทุกสมัยของรัฐบาลที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เรารู้ว่านี่คือต้นทุนของพี่น้องประชาชนเรารู้ว่านี่คือสิทธิพื้นฐานของประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นที่สุดนั้นเราต้องทำให้เกิดให้ได้พรรคเพื่อไทยเรารัฐบาลเรามีนโยบายเรื่องของสิทธิทำกิน50ล้านไร่วันนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีครับผมได้ ทำหนังสือเพื่อที่จะขอยติเรื่องการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินสปก.หรือเอกสารการครอบครองที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมออกให้ประชาชนเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนั้น ที่ได้เกิดปัญหาในทางปฏิบัติหลายประการ ทั้งในด้านวัตถุประสงค์การใช้ที่ดินและข้อจำกัดสิทธิของผู้ครอบครองอันนำมาซึ่งข้อพิพาททางกฎหมายกับรัฐหลายครั้ง เช่นเดียวกับปัญหาการครอบครองที่ดินในพื้นที่ทับซ้อนกับหน่วยงานกับป่าเขตป่าสงวนแห่งชาติที่เกิดข้อพิพาทระหว่างประชาชนที่ครอบครองที่ดินอยู่ก่อนการประกาศเป็นเขตป่ากับหน่วยงานของรัฐเนื่องจากเขตป่าสงวนแห่งชาติหลายพื้นที่ ไม่มีสภาพความเป็นเขตป่าแล้ว ไม่อาจฟื้นฟูสภาพป่าคืนสู่ธรรมชาติได้เนื่องจากประชาชนเข้าครอบครองทำประโยชน์จนมีสภาพเป็นชุมชนอยู่อาศัย จึงเกิดกรณี ผลกระทบและข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ ปัญหาดังกล่าวกระทบสิทธิเสรีภาพของประชาชนและผลประโยชน์ของรัฐ อันเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่ควรได้รับการพิจารณาเพื่อแก้ไข ปัญหาเกี่ยวกับสิทธิการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินของประชาชน ในที่ดินทั้งสองประเภทข้างต้นเพื่อเกิดความชัดเจน ด้านหนึ่งเพื่อรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติของรัฐ อีกด้านหนึ่งเพื่อการ คุ้มครองสิทธิของประชาชนให้มีความมั่นคงแน่นอนในนิติฐานะของตน อันถือเป็นประโยชน์สาธารณะที่สำคัญยิ่งที่ควรจะได้มีการศึกษาและแก้ไขปัญหาดังกล่าวแต่ก็ทราบว่าการตั้งกรรมาธิการนั้นวิสามัญขึ้นมานั้นมีข้อจำกัดแล้วก็มีระยะเวลาแล้วก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายอยู่แล้วจึงเป็นเรื่องสำคัญและเป็นโอกาสอย่างดีที่พี่น้องประชาชนจะได้มีโอกาสในการที่จะ ได้รับเอกสารสิทธิที่ทำกินในการถือครองสิทธิ์ของตนเองนะครับ ขออนุญาตไปสไลด์ครับ นี่คือภาพตัวอย่างสไลด์ที่ผมลงพื้นที่นะครับเราจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนนั้นได้ต้องการสิทธิทำกินและที่อยู่อาศัยของตนเองในพื้นที่เชียงรายเขต5นะครับจากพระจะเห็นว่านี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับอำเภอเทิงนั้น 513,125 ไร่นั้นนะครับเป็นสปก.อยู่ 25,433 ไร่พญาเมงราย 387,500 ไร่เป็นพื้นที่สปก.อยู่ 43,411 ไร่ขุนตาลกับบุญเรืองนั้นพื้นที่ 27,837 ไร่นะครับเป็นพื้นที่สปก.อยู่ 1,213 ไร่นะครับทั้งหมดนี้นะครับที่ดินนี้เราสามารถที่จะจำแนกได้เป็น2ประเภทนะครับที่ดินโดยทั่วไปนั้นเป็นที่ดิน2ประเภทก็คือที่ดินของเอกชนครับเอกชนคือที่ดินที่ประชาชนถือครองอยู่นะครับสไลด์ลงได้ครับ และที่ดินของรัฐนะครับที่ดินของรัฐนี่ก็จะเป็นที่ป่าไม้ ที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือสปก.ที่นิคมสร้างตนเองที่ราชพัสดุ ที่ทางหลวงที่แม่น้ำที่ดินสาธารณะสมบัติของแผ่นดินสำหรับประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของที่ดินใน2รูปแบบเพราะฉะนั้นพื้นที่ดินที่เป็นของภาคเอกชนที่ถือครองอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ประชาชนที่อยู่ก่อนแล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ในที่ดินของตนเองยังเป็นของรัฐอยู่เนี่ยจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ปรับแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสมัยโบราณครับประชาชนนั้นสามารถบุกรุกเบิกป่าเป็นนาได้ใครบุกรุกเบิกป่าเป็นนาได้นั้นก็เขาจะยกเว้นภาษีให้3 ปีครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้ทำมาหากินโดยทั่วไปนะครับต่อมาพ.ศ. 2470 ในคณะกรรมการพิจารณาโครงการที่ดินของประเทศก็ได้ดำเนินการปรับโครงการที่ดินของประเทศนะครับปี 2481 นั้นก็มีระบบของเอกสารสิทธิ์ขึ้นมาที่เรียกว่าสค.1 ครับแต่ต่อมาเมื่อปี 2558 นั้นในรัฐบาลคสช.นั้นได้เปิดยุทธการทวงคืนผืนป่า จึงมีการกระทบสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนในการที่ ถือครองที่ดินเป็นอย่างมากในการใช้มาตราส่วน1 ต่อ 4,000 1 ต่อ 5,000 นะครับที่กระทบกันแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดอำเภอตำบลพิจารณาสิทธิที่ดินแต่ปัญหาทั้งหมดนั้นก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นปัญหานี้เป็นปัญหา ระยะเขาเรียกว่าเป็นปัญหายืนนานมาอย่างยาวนานนะครับก็เป็นปัญหาที่ทุกคนทุกคณะทุกรัฐบาลทุกสมัยของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐสภาทุกครั้งพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้แต่ไม่เคยทำได้และทำไม่หมดแม้จะไม่หมดก็ตามครับอย่างไรก็ตามเราจำเป็นที่จะต้องมีหน้าที่ในการที่จะปกป้องสิทธิของประชาชนเหล่านั้นครับ ปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการที่ดินถึง19กรม มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน16ฉบับ มีกฎหมายเยอะมีผู้รับผิดชอบเยอะแทนที่จะ ทำให้ประชาชนได้รับสิทธิ์เร็วขึ้นมากขึ้นเพราะมีการคุ้มครองทั้งเชิงกฎหมายมีการคุ้มครองทั้งเรื่องของ ผู้รับผิดชอบเยอะแต่กลับเป็นว่าทั้งกฎหมายเองก็ดีผู้รับผิดชอบเองก็ดีไม่สามารถดูแลประชาชนได้เพราะว่าถ้าไปทำกับกรมนี้ไปติดกับกรมโน้นกฎหมายฉบับนี้ไปติดกฎหมายฉบับนั้นนี่คือเป็นเรื่องของกฎหมายกฎหมายที่คนสร้างขึ้นทั้งนั้นเพราะนั้นทำอย่างไรที่เราจะทำเรื่องเหล่านี้ให้เป็นเรื่องที่กินได้ ทำได้เพื่อพี่น้องประชาชนให้เขาได้มีต้นทุนอย่างแท้จริงจึงเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะปัญหาที่ดินนั้นเกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับชีวิตเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของประชาชนที่รับการเยียวยาแก้ไขครับเพราะนั้นครับจึงขอเรียนท่านประธานครับและฝากไปยังรัฐบาลว่าหนึ่งนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนั้นเราจำเป็นต้องพิสูจน์สิทธิการถือครองการครอบครองที่ดินของประชาชนทั้งที่อยู่อาศัยที่ทำกินในสปก.ที่ทับซ้อนในเขตป่าสงวนแห่งชาติของป่าไม้หรือที่ไม่มีพื้นที่ที่เป็นสภาพเป็นป่าสงวนแห่งชาติแล้วไม่มีพื้นที่ที่เป็นป่าไม้แล้ว ที่ต้องครอบครองแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะพิสูจน์สิทธิ์เหล่านี้เพื่อให้ประชาชนจริงๆไม่ใช่นายทุนที่จะได้รับสิทธิ์ในเอกสารเหล่านี้นะครับสองออกกฎหมายออกเอกสารสิทธิ์ให้ประชาชนผู้ถือครองครอบครองอยู่ก่อนแล้วสามแก้กฎหมายในทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนที่จะต้องได้รับสิทธิ์และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ เพราะบางทีนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะทำเนื่องจากว่าสุ่มเสี่ยงที่จะปฏิบัติหน้าที่ผิดกฎหมายเพราะนั้นทำอย่างไรที่เราจะทำกฎหมายให้สามารถที่ผู้ขอกับผู้ที่มีหน้าที่ในการปฏิบัติที่จะให้สิทธิดินของประชาชนนั้นอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขและมีความสุขด้วยกันและปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนี่เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขสำคัญก็คือการพิจารณาเรื่องของที่ดินสิทธิทำกินนั้นเรา ต้อง ทำไม่ทำในภาพกว้างหรือภาพใหญ่ทั้งหมดเราเจาะลงพื้นที่ว่า พิสูจน์สิทธิ์ดูว่าประชาชนนั้นตรงไหนบ้างที่ควรจะมีสิทธิ์ตรงนี้นะครับไม่ใช่ผืนป่าขนาดใหญ่แล้วเป็นของนายทุนแล้วเราให้ทั้งหมดนะครับไม่ใช่เป็นพื้นที่ เราต้องจำแนกพื้นที่ที่ทำกินที่อยู่อาศัยของประชาชนหรือที่ถือครองมาก่อนนั้นสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับและมีต้นทุนทางสังคมได้เพราะนะครับอันนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญของพวกเรานะครับวันนี้รัฐบาลเองนั้นมีนโยบายที่จะ จัดทำกรรมสิทธิที่ดินที่ถูกต้องและเป็นธรรมให้แก่ประชาชน50 ล้านไร่จึงเป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งนี้ให้ประชาชนได้มีต้นทุนสินทรัพย์ในการที่จะบริหารจัดการตนเองในการพัฒนาวิชาชีพของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งการบริจาคของรัฐ ให้เขายืนได้บนขาตนเองให้มีที่อยู่ ให้มีที่ทำกินให้มีสิทธิ์ให้มีนิติสถานะของตนเองเป็นการรักษาผืนป่าป่าสงวนป่าธรรมชาติที่คงอยู่โดยให้ประชาชนในพื้นที่นั้นได้รับผิดชอบและดูแลพื้นที่ของตนเองวันนี้ผมไม่ได้พูดถึงข้อกฎหมายในแต่ละประเด็นที่เกี่ยวข้องแต่ผมกำลังพูดถึงพื้นฐานธรรมดาที่ประชาชนควรได้รับสิทธิ์และเป็นธรรมนะครับขอฝากท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปก็เชิญคุณวิชัยสุดสวัสดิ์ครับ